ส้มตำผัดดอกสโหน ผัดดอกสโหนใส่ไข่แซ่บมาก ฝีมือตัวเอง ที่สำคัญส้มตำอร่อย ใส่มะเขือเขือ นี่มะเขือเขือ <laughs> หรือมะเขือเทศเล็กลูกเล็กๆนะคะ วันนี้ไม่ใช้มือ อื้อหือ ตำไส้มะเขือเปราะนำนะคะ มะเขือ มะเขือเทศน้อย แซ่บค่ะ อืม อืม มะเขือเกลือ แซ่บค่ะ ส้มตำกินกับข้าวก็แซ่บนะคะเพื่อนค่ะ ตำรสชาติเฮานี่แหละ อืม ทีเด็ดอยู่ตรงนี้วันนี้ ดอกสโหนผัดไข่ อืม กระเทียม อืม ผัดดอกสโหนอร่อยจริง อืม ส้มตำก็อร่อย ผัดดอกสโหนก็อร่อย กินไม่ถูกเลยวันนี้ อืม
โอ้ ไลน์มา
อืม คุณนายกินข้าวยัง กินข้าวยัง
กินแล้ว
มากำลังถ่ายคลิปอีกสองนาที กินข้าวส้มตำกับผัดดอกโสนใส่ไข่
โอ้ส้มตำจะเศร้าเลย
เออเมื่อวานนี่ก็ส้มตำตอนแรง
ครับครับครับกินได้กินดี
อืม ชอบแบบ
พวกเราไม่ต้องเสียค่าไฟบ่เอง
ใช่สองเดือน แม่นแล้วเข้าใจให้สองเดือนกันจีนอนแอร์ฮีทนอน
โอ้ยขนาดพัดลมยังเปิดอะไรเลย
หนาว
เออเมื่อนี้ค่อยว่าค่อยเป็นอย่างค่อยเกียร์ปวดเหี่ยวเพราะว่าอากาศมันเย็น
อากาศเย็นจ้ะ
กลางคืนเปิดบ่ได้
เออ ปกติค่อย
ก็ได้แต่หัวค่ำ
บ่ค่อยเป็นคนขี้หนาวขี้นั่นนะ ไม่ได้คือเอ้ามันคือผิดปกติจังไง
ต่อไฟ ไปนั่นก็ได้
ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปเดี๋ยวต้องจนจบเพื่อนค่ะ ปังๆนะคะทุกคน